สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านมามาชมเหรียญอ่าหลวงปู่แย้มนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรุ่นพิเศษย้อนยุคเสาห้านะครับอ่าอย่างที่ นี่เลยครับ หน้าเหรียญเลยครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับ รูปไข่ข้างพญานาคนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างก็จะเป็นพญานาคนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมียันนะไม่โฟกัสนะโฟกัสนะครับ ตรงนี้เขียนเป็นหลวงปู่แย้มนะครับ หลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับนนทบุรีนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นพิเศษนะครับ ย้อนยุคเสาห้านะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูหน้าท่านเลยครับ เห็นไหมฮะ คมชัดเลยฮะตาตาคมมากเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับ ทองแดงลมน้ำตาลมันนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จมูกก็โดนมานะครับ เห็นไหมครับ บี้ลงไปเลยนะครับ เราลองมา ลงกล้องกันดูดีกว่าครับ นี่เห็นไหมครับ หน้าหลวงปู่ก็ชัดเจนเลยนะครับ หลวงปู่แย้มนะครับ วัดตะเคียนนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ ย้อนยุคเสาห้านะครับ นี่ปากคมๆเลยนะครับ จมูกก็โดนมานะครับ นี่ดูเส้นเกศานะครับ เห็นไหมฮะ แบบนึงนะฮะ ดูดวงตาท่านครับ คมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ เห็นไหมฮะหลวงปู่แย้มนะครับ นนทบุรีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงพระรามห้านะครับ วัดตะเคียนนะครับ สวยงามเลยนะครับ สำหรับเหรียญด้านหน้าครับ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่สำหรับเหรียญด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังสิงห์นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้เขียนเป็นเสาห้านะครับ เสาห้ายันกลับนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะกลับด้านกันนะครับ เห็นไหมฮะ ยันกลับนะครับ ครับ วัดตะเคียนนะครับ ตรงนี้เขียนวัดตะเคียนครับพศสองห้าสามเก้านะครับผม นี่แท้และทันท่านแน่นอนครับ รู้สึกว่าท่านจะมามรณภาพตอนปีห้ากว่าเนี่ยครับ ประมาณปีห้าสองห้าสามเนี่ยนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาเหรียญ ของหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่าก็ฝากติดตามนะครับติดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมมาสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อ่ะกราบสวัสดีครับผม